ข้าวที่มันยังหนุ่มสาวอยู่ข้าวบ่แก่ค่ะ แล้วก็จิบ่ใส่สีค่ะ จะเขียวแล้วก็หอม แล้วก็จะหวานในตัวค่ะ เพราะว่ามันมีน้ำหวานอยู่ในเม็ดข้าวค่ะ เพิ่นก็จะเอามาเฮ็ดเป็นข้าวกระยาสารทนั่นนะคะอันนึงนะคะ ในเทศกาลเพิ่นการห่อข้าวสากเพิ่น
อ๋อแสดงว่าต้องเอาไปตากก่อน เอาข้าวเม่าไปตากบ่ ก่อนสิเอามาคั่ว
บอกค่ะเพิ่นจิคือเอา
บ่พองนะพองนะ
ที่มันค่ะที่มันพองนี่คือค่ะเพิ่นสิแต่ของไทยพวนเฮาอีหลีเพิ่นสิบ่เฮ็ดบ่เอาไปตากจังซั่นค่ะ เพิ่นจะเอาข้าวเม่าที่เป็นเม่าแล้วเนี่ยค่ะ
คั่วเลย
มาเคี่ยวเลยค่ะ มาเคี่ยวให้
อ๋อ
มันเป็นข้าวแบบว่า
บ่เป็นข้าวพอง
บ่เป็นข้าวพองค่ะสิเฮ็ดเป็นอีกแบบนึงค่ะ
อ๋อครับ
จ้ะ และอีกอันนึงก็คือมาเฮ็ดเป็นขนมหวานค่ะ คือเอามาคลุกกับมะพร้าว นับมือไปข้าวเม่าบ้านเฮาคนเฮ็ดก็สิ เบิดไป เพราะว่ามันลดลงเพราะว่าส่วนใหญ่คือไปเฮ็ดงานต่างจังหวัดกับไปต่างประเทศ วันนี้ข้าวเม่าก็เลย พอมาช่วง38กับ40นี่ค่ะข้าวเม่านี่จากที่เฮ็ดทุกครัวเรือนนี่ค่ะ ลดลงเหลืออยู่ประมาณ 50% สินะคะ
อ๋อครับ
จากนั้นก็ลดมาอีกเรื่อยๆจนกระทั่งมาเหลืออยู่ประมาณ 20% สินะคะที่ของคนที่เฮ็ดค่ะก็เลยมาคิดว่าโอ้เป็นอย่างค่อยสิ่งที่ เฮ็ดไว้แต่พ่อแต่แม่นี่ค่ะ มันควรจะอนุรักษ์อย่างสินะคะแล้วก็อยากให้มีไว้กับท้องถิ่นเฮา เพราะว่าคนรุ่นหลังๆนี่จิบ่รู้เลยว่าเฮ็ดข้าวเม่าแบบใดแต่ก่อนเฮ็ดยากจังใดจังซี่นะคะเฮ็ดยากซ้ำใดบ่มีไผในสมัยนั้นจิส่งไป จะมีส่งเวียงจันทน์อุดรขอนแก่นและก็สกลค่ะ จังหวัดเลยนำค่ะส่งไปมีแถบนี้แล้วก็ไปส่งให้ลูกค้าที่เป็นขาประจำ แล้วเขาจะเป็นแม่ค้าขายย่อยค่ะกลุ่มนั้นก็เลยว่ามันจิเบิดไปแล้วก็เลยเสียดายค่ะอยากให้คนรุ่นหลังเห็นเลย อยากอนุรักษ์ไว้ค่ะก็เลยว่าจังไดก็ต้องเฮ็ด คิดว่า ต้องประยุกต์ท่ารำที่จะเป็นตัวสื่อใดเป็นการถ่ายทอดขั้นตอนการเฮ็ดข้าวเม่านะคะ ให้ได้รู้ว่ามัน
ผ่าน ท่ารำ
ผ่านจากท่ารำสื่อให้คนได้รู้ว่า นี่คือท่าเกี่ยวท่าเด็ดข้าว นี่คือท่าตำข้าวอันนี้คือท่าคั่วข้าวท่าคั่วข้าว คือถ้าคนรุ่นหลังอยากรู้ว่าเฮ็ดข้าวเม่าเฮ็ดจังใด ก็จะได้รู้ว่านี่แหละคือขั้นตอนการเฮ็ดข้าวเม่าแต่สมัยเก่าต้องการให้ทุกคนได้เห็นว่า นี่คือเป็นเอกลักษณ์ ท้องถิ่นเฮา ที่เฮาควรจะอนุรักษ์และก็ ให้เกิดความซาบซึ้ง
ครับ
ค่ะให้เกิดความซาบซึ้ง ในวัฒนธรรม ในวัฒนธรรมของท้องถิ่นเฮาที่เกี่ยวกับการประกอบอาชีพของเฮาสินะคะ มีปี 2535 ค่ะ
ครับ
ก็เคยทำมาแล้วเทื่อนึงค่ะ
ครับ
มีกฐินของกรุงเทพมาทอดที่วัดบานโพตากวัดโพรุคาราม ก็เลยประยุกต์ท่าตรงนั้นตอนนั้นแต่ยังบ่ประยุกต์คือแบบนี้อันนี้มาดัดแปลงแล้วค่ะมาดัดแปลงอีกท่านึง คือ ชาวกรุงเทพดู เขาก็บอกว่าชอบขออีกเที่ยวนึง
ครับ
ก็ได้รำให้เบิ่งอีก ชาวบ้านรำแล้วชาวบ้านก็บอกว่า ขนลุกเพราะว่าบ่เคยเห็นมาก่อน ก็บอกว่า สามารถที่จะไปซื้อได้เลยชาวบ้านก็บอกสันค่ะคือเมื่อก่อนจะมีนักเรียนชายอยู่ค่ะแต่ว่าตอนนี้จะเป็นนักเรียนหญิงเพราะว่ามันท่ามันจะเน้นไปทางอ่อนช้อยสวยงามนำพอ
อ๋อครับ
คือให้ดูสวยงามพร้อมค่ะ มีกระด้งฟัดเข้าค่ะนอกนั้นก็เป็นการสื่อด้วยมือค่ะเราจะนึกถึงความเป็นจริงของการเฮ็ดข้าวเม่าค่ะ นึกถึงความเป็นจริงว่า ท่าต่างๆการเฮ็ดข้าวเม่าแต่ละเทื่อนี่เราเฮ็ดจังใดหนึ่งเราต้องมองว่าสื่อให้เพิ่นเข้าใจค่ะ
ครับ
สองมองว่าเฮ็ดจังใดจังจี อ่อนช้อยสวยงาม ค่ะก็ ใช้ท่ารำที่ว่าเป็นพื้นฐานของนาฏศิลป์นะคะพวกท่าจีบการจีบการตั้งวงนะคะ
นี่ ครับ
เข้ามา ค่ะเข้ามาเป็นพื้นฐานในการรำค่ะ ท่านาฏยศัพท์ค่ะพยายามที่จะเอามาให้หลายที่สุดให้มันให้สื่อได้ว่างามสินะคะอ่อนช้อยแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องให้รู้ว่า นี่คือ เป็นท่าของการเฮ็ดข้าวเม่าค่ะการทำข้าวเม่าค่ะตอนนี้ก็ มีชุมชนใกล้เคียงค่ะพยายามมาถามแล้วก็เอาไป ก็มีคณะครูบางโรงเรียนค่ะ เอาขอเอาไปเป็นแบบอย่างแต่ข้าเจ้าก็ยัง เฮ็ดท่ารำบุคือของโรงเรียนเฮาค่ะเอาแม่ท่าของอีสานเฮาค่ะอย่างเช่น อาจจะไปศึกษากับที่ท่ารำของคุณแม่ชวีวันอย่างสินะคะคือดู VCD แล้วก็ศึกษาประวัติของเพิ่นค่ะว่า เพิ่นเป็นท่าอีสานจังใดแด่ของเพิ่นสินะเฮาก็มาปรับเข้ากับท่านาฏยศัพท์ค่ะให้มันออกท่าอีสานคือเพิ่นแต่บ่ได้เรียนแบบของเพิ่นค่ะคือมาคิดว่าเฮ็ดจังใดจังค่อยสิได้เป็นดนตรี
คือออกทางอีสาน
พวนเฮาหลายที่สุด
ครับ
ค่ะออกพวนเฮาได้หลายที่สุดเพราะว่าเครื่องดนตรีพวนเฮามันจะ มีแคนเนาะค่ะ มีแคนมีโหวดมีพิณมีกลอง มีฉิ่งค่ะ ก็เลยบอกว่า ก็เลยไปศึกษาเกี่ยวกับดนตรีพื้นเมืองของอีสานเฮาก็จะมีพวกโปงลางสินะคะ การเฮ็ดดนตรีเนาะค่ะคือก็มา คิดว่าในจีออกดนตรีของพวนเฮาเข้ามาใส่ ก็เลยมาคิดท่าว่าคิดดนตรีว่า เอาดนตรีของพวนเฮามาใส่แล้วก็เอาดนตรีของลาวเฮาที่เป็นดนตรีพื้นเมืองนะคะมาประกอบ ประกอบกับ ไปเปิดเพลงของฟ้อนไทยพวนเฮ็ดข้าวเมาเพลงผู้ไทยสามเผ่าค่ะ
อ๋อครับ
เอาเพลงผู้ไทยสามเผ่าทีนี้เพลงผู้ไทยสามเผ่าเนี่ย ก็เลยไปชอบ เผ่าที่สาม
อืม
ของ ฟ้อนไทยพวนสามเผ่าค่ะ แต่ในขณะเดียวกันก็เลยคิดว่าถ้าเอาจังหวะเร็วอย่างเดียวเนี่ย ดูว่ามันจีเบิ่งคือจะว่ามันจีบ่ม่วนปานใดค่ะ
ครับ
ต้องเอาจังหวะช้าก่อนแล้วค่อยมาจังหวะเร็วสินะคะ
ครับ
ก็เลย ไปสนใจในลายลมพัดพาวแต่บ่ให้เป็นของผู้ไทยสามเผ่า
ครับ
แล้วก็บ่ให้เป็นของพัดพาวแต่ว่าให้ทำนองไก่เคียงเพิ่น
ครับ
ค่ะก็เลยเอาไปให้ท่านผู้รู้ทางด้านดนตรี
ครับ
ค่ะเริ่มต้นไปให้ที่อาจารย์ศิลปชัย ที่อยู่ภาคดนตรีของ ราชภัฏอุดรธานีค่ะ
ครับ
เขียนเฮ็ดโน้ตให้แล้วก็ แกะเพลงตรงนี้ออกมาแล้วมาประยุกต์ท่าประยุกต์ดนตรีให้ค่ะพอเพื่อนทำลายออกมาให้เพื่อนก็เล่นเพลงออกมาให้แล้วก็มาฟังดนตรีมันเป็นดนตรีไทย
อาจารย์ อืม
ก็เลยว่าขอเปลี่ยนเป็นดนตรีพื้นเมืองเป็นโปงลางแต่ก่อนนี้จะเป็น3คู่คือกันค่ะ เป็น6คู่ เป็น6คู่ค่ะแต่ก่อนคือชาย6หญิง6ค่ะรำกันแต่ตอนนี้ก็เป็นผู้หญิง6เลยค่ะฟังแล้วมันรู้สึกว่าม่วนม่วนม่วนอ่อนๆหวานๆไปอย่างสินะคะเป็นลักษณะคือคนไทยพวนเพราะว่าคนไทยพวนนี่จะเป็นคนที่เป็นคนนิ่มๆสินะคะเป็นลักษณะว่าการไปกันมาจะเป็นนิ่มๆจะเป็น
ถ้าเป็นครับ
หวานๆนะคะมองข้างหน้าก็คืออยากจะคิดว่าจะพัฒนาต่อไปคืออยากไปเผยแพร่ให้กับ ชุมชนอื่นแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็คือ อยากเอาไปเข้าไปอยู่ในระดับภาคสินะคะให้คนอื่นได้รู้ว่า ไทยพวนเฮ็ดข้าวเมาเฮาเฮ็ดแบบนี้ ต้นตำรับข้าวเมาเฮาคืออยู่โพตาก แล้วท่าข้าวเมาเฮาแต่เก่าคือนี่คือท่าข้าวเมาเฮาเฮ็ดแต่ก่อนสินะคะ
สิ่งที่หลงเหลือที่แสดงถึงการดำรงอยู่ของข้าวเม่าในชุมชนโพตาก คือ การฟ้อนไทยพวนทำข้าวเม่า